สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณค้ำโอเคนิติเทพหรือ okfanclub.com ครับ คลิปนี้จะขอคุยถึงภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่าย DreamWorks เรื่อง Bad Guys มี The ด้วย The Bad Guys วายร้ายพันธุ์ดี เป็นคนดีมันไม่สนุกเอาซะเลย ไม่รู้ว่าชื่อเต็มๆนี่ทั้งหมดนี้หรือเปล่านะครับ หรือว่าวายร้ายพันธุ์ดีเฉยๆ ก็ เนื้อหาภาษาไทยชื่อภาษาไทยน่ะก็สปอยไปเรียบร้อยแล้วว่า เป็นวายร้ายที่ดีนะครับ แต่ชื่อภาษาอังกฤษก็บอกแค่พวกนี้เป็นคนร้าย แต่ถึงอย่างไรในตัวอย่างเราก็เห็นแล้วว่า มันมีวายร้ายทั้ง 5 คนเพื่อน 5 คนเนี่ยเขาเป็นคนร้ายซึ่งทำการปล้น ชิงทรัพย์ อื่นๆมากมายทำจนช่ำชองทำจนมีชื่อเสียงระดับโลก แล้ววันหนึ่งเขาก็ได้ทำความดีโดยบังเอิญ พอได้ทำความดีแล้วมีความรู้สึกว่ามันอิ่มเอมฟูในหัวใจนะครับ ก็เริ่มจะเปลี่ยนใจแล้ว อันนี้ในตัวอย่างนะ อันนี้ไม่ได้สปอย ก็เลยพากันคิดว่าจะกลับใจเป็นคนดี แล้วจะเป็นคนดีได้หรือไม่ อันนี้ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์กันเองนะครับ พี่โอดูหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกประจำสัปดาห์วันที่ 24 มีนาคม 2564 65 ครับ ซึ่งมีหนังเข้าทั้งหมด 5 เรื่องก็คือเรื่องนี้ เรื่องเทอม 2 สยองขวัญ เรื่อง In the Wake ของญี่ปุ่น ฆาตกรย้อนฆาตกรรม แล้วก็เรื่อง อะไรอีกเรื่องนึงอะ จำไม่ได้แล้วก็เรื่องนี้ <laughs> Bad Guys แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ Jackass Forever ซึ่ง Jackass นี่คงจะคุยหลังสุดเพราะว่าหาดูได้ยากมาก ลงแถวบ้านไม่มีนะครับ คงจะต้องไปดูไกลๆ แล้วก็ที่พี่โอดูแล้ววันนี้เลือกดูเรื่องนี้เรื่องแรก เพราะว่าเป็นหนังสำหรับเด็กนะครับ เป็นหนังอยู่ในแนวแอนิเมชัน comedy คือตลก Family ครอบครัว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นครอบครัวเดียวกันแต่ให้ความรู้สึกเหมือนครอบครัว แล้วก็หมายความว่าคุณพ่อคุณแม่คุณลูกพาเด็กๆไปดูหนังเรื่องนี้ได้ พร้อมๆกันเป็นครอบครัวนะครับ และหนังเรื่องนี้ก็จะฉายในโรง Kids Cinema ซึ่งวันนี้พี่โอดูเป็นวันศุกร์ ถ้าพี่โอปล่อยให้เรื่องนี้ไปดูเสาร์อาทิตย์ พี่โอจะต้องดูในโรง Kids Cinema ซึ่งจะมีเด็กๆเล่นกันเจียวเต็มไปหมด เราอาจจะเสียสมาธิได้ ก็เลยเลือกดูเรื่องนี้ก่อน แล้วสาเหตุที่ดูก่อนเทอม2สยองขวัญก็เพราะว่า เป็นรอบซาวด์แทร็กกับรอบภาษาไทยสลับกันนะครับ พี่โออยากดูเสียงต้นฉบับของพระเอกแซมร็อกเวล แซมร็อกเวลนี่ก็คือพากย์เสียงเยอะนะครับ แล้วก็มี ขาประจำครับอควาฟิน่าเป็นแมงมุมทารันทูล่า เพื่อน5คนนี้มี หมาจิ้งจอกไม่ใช่สิหมาป่าหมาจิ้งจอกเป็นนายอำเภอนะครับเป็นนางเอก คล้ายๆซูโทเปียนะ แต่ว่าแตกต่างจากซูโทเปียตรงที่ในซูโทเปียเนี่ยโลกทั้งโลกเป็นโลกของสัตว์ทั้งหมดไม่มีคนเลย แต่เรื่องนี้ คือพอขึ้นต้นพี่โอก็ไม่ชอบแล้วอันนี้พี่โอ <laughs> ขอ spoil ความรู้สึกนิดนึงนะครับขึ้นต้น สัตว์ทั้งหมดเป็นตัวเอก5คนมี หมาป่า wolf ไม่ใช่หมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกมันคือ fox นะครับพี่โอก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษหรอกในหนังเขาแปลให้ เป็นพระเอกของเรื่องแซมร็อกเวลทารันทูล่าอควาฟิน่านะครับนางเอกเรื่องชางชี Legend of Ten Ring อ่ะแล้วก็คนนี้ จำชื่อ คนอื่นไม่ค่อยดังพี่โอไม่ค่อยรู้จัก มีงูนะครับมีฉลามแล้วก็มีปลาเปรียญย่า ส่วนตัวเอก อีก2คนคือหมาจิ้งจอก ฟ็อกซ์เป็นนายอำเภอตามล่าคนพวกนี้และอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นสาเหตุให้เราพวกนี้เปลี่ยนใจเป็นคนดีนั่นก็คือหนูตะเภา เนี่ยตัวเอก7ตัวนี้เป็นสัตว์ แต่ ตัวประกอบอื่นทั้งหมดเป็นคนหมดเลยหมายความว่าสัตว์พวกนี้เป็นตัวเอกในโลกของคนซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับซูโทเปียแล้วพี่โอก็ว่าซูโทเปียเนี่ยเป็นสัตว์ที่หลากหลายมากแล้วก็แบ่งประเภทของ สัตว์เป็นสัตว์กินเนื้อสัตว์กินพืช แล้วก็มีปัญหาต่อกันประมาณนั้นนะครับแต่เรื่องนี้เหมือนกับ สัตว์เป็นตัวเอกแล้วคนเป็นตัวประกอบพี่โอดูก็รู้สึกว่าเอ้าทำไมล่ะนี่คือเวลาตำรวจล่าผู้ร้ายเยอะแยะมีแต่คนทั้งนั้นเลยทำไมไม่ให้มีแบบว่า หมูแมวหมูหมากาไก่ใดๆก็ได้ปะปนอยู่ในกลุ่มตำรวจแล้วก็มีคนก็ได้ปะปนอยู่ในกลุ่มนี้ทำไมเหมือน ไม่ให้ความสำคัญกับคน <laughs> ไม่เหมือนมันผิดธรรมชาติอะคือ มันน่าจะมี กลุ่มเนี้ยถ้าในโลกของการ์ตูนเรื่องนี้มันมีคนกับสัตว์ที่พูดได้มีชีวิตชีวาเหมือนกัน ก็น่าจะมีคนคละอยู่ในกลุ่มนี้และน่าจะมีสัตว์คละอยู่ในกลุ่มของคน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่โอตังหงิดใจตั้งแต่แรกมันต่างจากซูโทเปีย ซึ่งซูโทเปียเป็นสัตว์ล้วน แต่เรื่องนี้ มันทำให้พี่โอรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมันก็เหมือนจะก๊อปอันนี้อย่าง ผู้กำกับคนนี้เขาเคยทำหนังเรื่องกังฟูแพนด้าแต่ว่าไม่ใช่ผู้กำกับเรื่องนี้เขากำกับคนแรกนะครับชื่อคุณปีเตอร์เปอร์ฟิเทลอะไรนี่แหละ กำกับครั้งแรกแต่ก่อนหน้านั้นมีผลงานแอนิเมชันมากมายแต่อยู่ในฐานะ สร้างภาพนะครับ animator หรืออะไรเนี้ยจากเรื่องกังฟูแพนด้าบ้างอะไรบ้าง ไม่รู้สึกว่าริงโก้ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับต้องไปค้นข้อมูลอีกทีพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับยังไม่จบคลิปพูดต่อ ก็เหมือนกับว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ มันไม่ใช่เรื่องที่แต่งใหม่ ผู้กำกับเอาเรื่องนี้มาจากนิยายดั้งเดิมเป็นนิทานภาพหรือนิทานสำหรับเด็กดั้งเดิม แสดงว่าเรื่องนี้มีมานานแล้วการนำเสนอเรื่องแบบนี้จึงไม่ใช่การก๊อปอันนี้ก็พอจะเข้าใจได้เพราะว่าพอดูไปจบเรื่องตอนท้ายมีหนูมากมาย คล้าย Suicide Squad ของ เวอร์ชันเจมส์กันเลยแต่ก็อ้าว ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องดั้งเดิมแสดงว่า Suicide Squad ก็ก๊อปเรื่องนี้นะสิ ถ้าอันนี้ใครที่ยังไม่ได้ดูพี่โอก็จะไม่พูดว่ามันคืออะไรนะครับ บอกแค่ว่ามีหนูเต็มไปหมดถ้าดู Suicide Squad แล้ว พี่โอจะเข้าก็ตอนแรกให้คะแนนต่ำเพราะคิดว่าเรื่องนี้ก๊อปแต่ว่าพอหาข้อมูลแล้วปรากฏว่า Suicide Squad น่าจะก๊อปเรื่องนี้ แล้วก็การถ่ายทำเนี่ย การสร้างงานภาพยนตร์น่าจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันเพราะว่าภาพยนตร์แนวแอนิเมชันเนี่ยจะใช้เวลาสร้างนานกว่า Suicide Squad เจมส์กันทำแป๊บเดียวเสร็จ ซึ่งเขาก็มีไอเดียล้นอยู่แล้ว เท่ากับว่าเรื่องนี้ก็มีความเป็นต้นฉบับพอสมควร แรกๆพี่โอคิดว่ามันจะไม่สนุก ซึ่งพี่โอดูแล้วก็ มันเหมือนเรื่องนั้นมันเหมือนเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เดาได้วายร้ายกลับใจเดี๋ยวก็มีอุปสรรคแล้วก็คงจะ ไปต่อสู้กับอุปสรรคเหล่านั้นมันเรื่อยๆครับมันราบเรียบ ก็ง่วงไป เพราะว่ากลางคืนนอนน้อย ง่วงไปพี่โอ จะนอนก็อายคนข้างๆหันไปดูคนข้างๆว่าเขามองเราหรือเปล่าปรากฏว่าคนข้างๆหลับไปแล้วกลนคลอก หมายถึงคนอื่นนะที่เว้นออกไป 2-3 โต๊ะเนี่ย 2-3 เก้าอี้ หลับไปแล้ว แล้วตอนที่เขาไม่ได้หลับก่อนที่เขาจะหลับเขาเล่นโทรศัพท์ด้วยแต่พี่โอก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกเพราะเขาหันแสงเข้าหาตัวเขา เรามีสมาธิอยู่นี่ดูในโรงคิดแต่วันนี้ไม่ได้เปิดเป็นโรงคิดนะครับก็คือจะไม่ดูเสาร์อาทิตย์ไงขนาดวันธรรมดาดูอย่างมีสมาธิยังรู้สึกกระสับกระส่ายได้ขนาดนี้ถ้าดูในขณะที่เด็กวิ่งเล่นเจี้ยวกันเต็มไปหมดเนี่ย น่าจะดูไม่รู้เรื่อง แต่แล้วหลังจากที่พอตั้งใจดูไปได้สักพักหนึ่งถึงจุด เขาเรียกว่าอะไรล่ะคดีพลิกนะครับ ถึงจุดคดีพลิกปุ๊บหลังจากนั้นหนังสนุก ตั้งแต่นั้นจนจบเลย สนุกมาก คือเริ่มต้นพี่โอให้แค่5 ถึง 6 เต็ม 10 เท่านั้น แต่เมื่อถึงจุดพลิกไปจนหนังจบกลายเป็นว่าหนังทั้งเรื่อง ดีสำหรับพี่โอเลยพี่โอให้เรื่องนี้8เต็ม 10 เลยนะครับ การมีจุดพลิก ไม่รู้ว่า ในนิยายเขียนอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ว่าพี่โอว่ามันดีมากมันทำให้เห็นมิตรภาพระหว่างเพื่อนที่เป็นวายร้ายทั้งหมด มันเห็นกรรมดีกรรมชั่วของการประพฤติตัวดีประพฤติตัวร้ายมันเห็นความผูกพันของตัวละครแล้วก็เห็นคน ที่ประเภท กลับไปกลับมาเนี่ย ชัดเจนในหนังเรื่องนี้ ว่า คนเรา สามารถดีได้ก็สามารถร้ายได้ คนที่ร้ายก็กลายเป็นคนดีได้ คนที่ดี จะร้าย ก็ได้อันนี้พี่โอพูดไม่ได้หมายความว่าในหนังแต่หมายความว่าเอาความคิดของหนังเนี่ยมาอธิบายให้ฟังว่าหนังเขานำเสนออย่างนี้มันทำให้เราโดนแล้วก็รู้สึกประทับใจพี่โอก็ชอบเรื่องนี้ครับก็ให้ได้8เต็ม 10 พุ่งกับปีเตอร์เฟอร์ฟิเทล หนังได้คะแนนจาก IMDb เฉลี่ย 7.1 เต็ม 10 ถือว่าสูงพอสมควรนะครับทำรายได้ทั่วโลกไปขนาดนี้ ประมาณ8ล้านถือว่าน้อยมากแต่น่าจะยังฉายไม่ครบทั่วโลกอาจจะฉายแค่บางประเทศบ้านเราก็ได้โชคดีได้ฉายก่อนนะครับรอบสื่อมวลชนพี่โอไม่ได้ไปดูเขาฉายก่อนหน้านี้2สัปดาห์ด้วยซ้ำแต่ว่าที่ไม่ไปดูเพราะว่าฉายในเมืองพารากอนซึ่ง มันต้อง ช่วงนี้ <laughs> ไม่กล้าเข้าเมืองครับแออัดต้องผ่านต้องขึ้นรถต้องไปเดินห้างที่คนเยอะเป็นจุดศูนย์กลางของประเทศไทยอ่ะ ไม่เสี่ยงดีกว่าดูข้างบ้านคนน้อยๆรอบที่ดูนี้คน น้อยไม่ถึง10คนครับก็ค่อนข้าง โปร่งโล่งสบายแล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยใครที่จะดูหนังในช่วงนี้ก็เลือกรอบที่คนดูน้อยๆนะครับคลิปนี้พี่โอก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วเรื่องต่อไปก็จะมีคุยไม่รู้ว่าจะ Book of Love หรือว่าเทอม2สยองขวัญก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าคลิปอื่นๆครับขอบคุณครับสวัสดีครับ